สวัสดีครับ อยู่กับผมแคทนะครับ กับรายการ Mineserver นะครับ Single นะครับ วันนี้เล่นคนเดียวนะครับ skin ก็มาแล้ว นะครับ วันนี้ก็ฉลองวันปีใหม่แล้วทั้งทีนะครับ โอเค จะไม่หมดเลย มานะครับ นี่เราก็สร้างรูปปั้นสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปปั้นสองคน สวยงามสามเชยไหมไม่เชยนะครับ วันนี้ตอนทุ่มหนึ่งอาจจะไม่เล่นนะครับ ดังนั้นเรามารีบถ่ายรายการดีกว่า นะครับ ถ้าจะให้ดี มือหนึ่งก็ถือเมาส์มือหนึ่งก็ถือกล้องแล้ว ซับซ้อนอันนี้ก็ นะครับหนังสือพิมพ์แจกฟรีอยู่ทางนี้ พบกับการจัดพลุฉลองวันปีใหม่ในวัน นี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะมีอาชีพมาหลังปีใหม่นะครับ เรา กำลังจะสร้างห้าง My Shop นะครับ My Shop ขึ้นมาเร็วๆนี้ใกล้บ้านคุณนะครับ PVP อันที่2มาแล้วนะครับ งานปีใหม่ มาแล้ววันนี้คืนนี้นะครับ คืนนี้อาจจะไม่เล่นอาจจะไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับผม นี่ก็สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมชมทีหลัง แล้วกันเนาะสระว่ายน้ำก็มี นี่ก็ห้างนะครับ ห้างเสร็จละ นี่ก็บ้านผมกับบ้านน้องรูปปั้นไม่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ไปเยี่ยมรูปปั้นเหรอ รูปปั้นเดี๋ยวมาเยี่ยมแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ก็มีธุระนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็โอเค ข้างในเราค่อยเยี่ยมทีหลังแล้วกันเนาะ นะครับ ว่าเยี่ยมยังนะเมื่อกี้ เราไม่ค่อยอยากเยี่ยมเท่าไหร่ นะครับ ห้างก็ เล็กไปหน่อย ให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวน้องผมอาจจะมาถ่ายให้ดู นะฮะ โอ้วันนี้ก็เป็นวันสุขีขึ้นปีใหม่นะครับ ทั้งที นะครับ ก็อย่างที่เคยถ่ายบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ สุขีกินขี้อร่อยจังนะครับ หลายคนไม่อยากกินก็ช่างเรื่องของมึงนะครับ มา ชมวิวตรงนี้แล้วกัน สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม ถึง สวยงามมากแป๊บนึง นี่ นะครับตึงตึง ไปแล้วก็ขอจบรายการกันแค่นี้นะครับอ๋อตอนนี้ทางเพจเราโดนแฮ็กนะครับ เราก็เลยสร้างเพจใหม่ เราถ้าเกิดเพจไหนที่มันมีคนกดไลค์ไม่กี่คนอ่ะอันนั้นเพจจริงนะครับแต่ถ้าเกิดคนกดไลค์58อันนั้นคือเพจที่โดนแฮ็กนะครับดังนั้นอย่าลืมกดไลค์เพจทางเราด้วยนะครับทางเราจะชื่อเพจตามนี้นะครับ อันเก่ามันจะมีเว้นวรรคตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะครับ Diamond Teen Vision ตามนี้นะครับผม ตัว V ตัวเล็กนะครับแล้วก็ไม่มีการเว้นวรรคอะไรทั้งสิ้นเว้นวรรคแค่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือโลโก้ของเราใครอยากได้ wallpaper ก็เอาไปเลยนะครับแจกในเพจ ครับ ใครชื่นชอบเราก็มากดไลค์ได้นะครับใครไม่ชื่นชอบก็กดไลค์ไปเถอะนะครับถือว่าทำบุญทำทานนะครับร่วมปีใหม่ ขอคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับแต่ขอให้กินขี้ทุกวันนะครับผมมา หลายคนบอกเอ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่แม่งพูดทุเรศเรื่องของกูนะครับ มา แล้วก็ จะจบรายการนี้เปล่าวะ3 นาทีละ3จะ4ละ นี่ก็โอเคสุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม นะครับก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับสอบได้ที่1ที่2ก็เอาไปเถอะนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาใหม่กับคุณซาลาม่าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็อ้อลืมไปดูในกล่องก่อนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจาก ซานต้าแล้วนะครับเปลี่ยนสมุดอวยพรพุ แล้วก็เค้กงานเลี้ยงแล้วก็กล่องของขวัญนะครับก็เป็นตามนี้ ครับโอเคเราก็มาสปานตรงนี้แล้วกัน มา จบรายการกันแค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมรายการของเรานะครับ ขอบคุณครับ